ครับผมก็สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับทางร้าน เค เอส แทรกเตอร์ อำเภอหนองกี่จังหวัดบุรีรัมย์ นะครับก็ขอสวัสดีแฟนๆทางช่อง YouTube และก็ แฟนๆทาง Facebook นะครับที่ ติดตามนะครับ ร้าน เค เอส แทรกเตอร์ อำเภอหนองกี่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ซึ่งทางเรานั้นจำหน่าย รถแทรกเตอร์รถไถมือสองนะครับรถเกี่ยวข้าวมือสองแล้วก็อุปกรณ์ต่อพ่วงทุกชนิดนะครับมีทั้งใหม่และเก่าครับอุปกรณ์ต่อพ่วง นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ จะมาอัปเดตรถนะครับให้พี่น้องได้รับชมนะครับซึ่ง ตอนนี้ก็มีจอดอยู่ตรงนี้ร้านใหม่ทั้งหมดสิบหกคัน นะครับสิบหกคันนั้น มี คันไหนบ้างนะครับก็เดี๋ยวจะนำชมนะครับก่อนอื่นฝากกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับสำหรับ ลูกค้าทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับทางช่อง YouTube นะครับ เดี๋ยวดูคันที่หนึ่งเลยนะครับ ตัวนี้เป็น Kubota แอล สี่ห้าศูนย์แปด ดี ไอ นะครับเป็นรถจดทะเบียนปีห้าสองครับเล่มทะเบียนพร้อมโอนนะครับอุปกรณ์สองชิ้นใบดันผันหลังนะครับยางหน้าใหม่ ปรับสภาพให้เรียบร้อยนะครับยางหลังดอกสูงๆครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทครับ สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท สี่สิบห้า ดี ไอ ปีห้าสองนะครับอุปกรณ์สองชิ้นนะครับ เก็บงานให้แล้วนะครับยางหน้าใหม่คู่หนึ่ง ยางหลังดอกสูงๆครับ เก็บสีใบดันเก็บสีตัว นะครับแผ่นหลังคาใหม่นะครับอุปกรณ์สองชิ้นนะครับ สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทครับตัวนี้นะครับ ต่อมาคันที่สองนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่น แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด นะครับอ่าเล่มทะเบียนปีห้าห้าครับคันนี้นะครับอ่าเครื่องเกียร์ไฮดรอลิกดีนะครับสีเดิมๆทั้งคันนะครับอุปกรณ์จะได้ใบดันหน้ากับผันพรวน สองสี่หก เอฟ ตราช้างนะครับหนึ่งชิ้นเปิดอยู่ที่ สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทครับ สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับตัวนี้สี่เจ็ดปีห้าห้าชั่วโมง เดี๋ยวดูชั่วโมงนิดนึงแล้วกันคันนี้นะครับสภาพเดิมๆนะครับ ตัวนี้ชั่วโมงอยู่ที่ สามพันหนึ่งร้อย ชั่วโมงนะครับ สามพันหนึ่งร้อย ชั่วโมง นะครับ ยางหลังสูงๆครับยางหน้าใช้ได้ดอกดีนะครับ สภาพเดิมๆครับอ่าตอนนี้ สี่สิบเจ็ด ดี ที ปีห้าห้าครับแถมส่งฟรี สามร้อยกิโลเมตรแรกทุกคันนะครับ อ่า คันที่สามด้านในจะเป็น เอ็ม ห้าพัน เอส ยู ติดตักนะครับตัวนี้เป็นตักใหญ่นะครับอ่าของ Black Diamond นะครับ โครงตักมาตรฐานมากเลยครับนะครับ เอ็ม ห้าพัน เอส ยู ตัวนี้ราคาอยู่ที่ สองแสนเก้าพัน บาทครับ สองแสนเก้าพัน บาทนะครับ เอ็ม ห้าพัน เอส ยู ติดตัก นะครับเครื่องเกียร์ดีครับอ่าตักใหญ่นะครับ ต่อมาเป็นตัวเล็กครับอ่าตัวนี้เป็นไคโอติ ซี เค ยี่สิบสอง ครับไคโอติยี่สิบสองแรงนะครับไคโอติยี่สิบสองแรง สภาพสวยเดิมๆครับสีเดิมทั้งคันมีโครงกันใบอ้อยนะครับอ่าตัวนี้เอาไว้ใช้เข้าร่องอ้อยนะครับอ่าเทียบเท่าคูโบต้าอ่า บี ยี่สิบเอ็ด ถึง บี ยี่สิบสี่ นะครับอ่าแต่ตัวนี้จะเป็นไคโอติ นะครับเป็นรถสัญชาติเกาหลีครับอ่ายี่สิบสองแรงม้าครับสีเดิมเครื่องเกียร์ดีไม่เคยแกะนะครับยางดีสี่เส้นนะครับเอาไว้เข้าร่องอ้อยนะครับ อ่าตัวนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทครับ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทแถมผานหลังผานห้า ยี่สิบนิ้วหนึ่งชิ้นครับ นะครับอ่าไคโอติ ยี่สิบสองแรงนะครับอ่าราคาเบาๆครับ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเครื่องเกียร์ดีเดิมๆเลยนะครับตัวนี้ ต่อมา สามสิบหก เอส พี ปีห้าแปด สภาพสวยเดิมๆครับตัวนี้อ่าตัวนี้อ่าติดจองนะครับอ่า ตัวนี้ติดจองแล้วนะครับ สภาพสวยครับยางหน้าใหม่ๆครับสีเดิมทั้งคัน นะครับสีสดๆเลยครับตัวนี้ ต่อมาคันถัดมาครับเป็นรุ่น แอล สี่ห้าศูนย์แปด ดี ไอ อีกคันหนึ่งตัวนี้เป็นรถปีห้าสามนะครับ สภาพเดิมทั้งคันนะครับสีเดิมยกเว้นกระทะล้อนะครับเก็บสีแล้วอันนี้ลูกค้า จองเอาไว้แล้วนะครับผมอ่าตัวนี้ก็ติดจองแล้วขอบพระคุณอ่าคันที่จองอ่าท่านที่จองสามสิบหกแล้วก็สี่สิบห้า สองคันนี้เอาไว้นะครับขอบพระคุณเป็นอย่างสูง อ่าตรงนี้นะครับ เดี๋ยวจะนำชมต่อไปครับด้านอ่าอยู่อีกแถวหนึ่งด้านหลังครับ ตอนนี้ก็จะเริ่มตั้งแต่อ่าไปด้านซ้ายก่อนดีกว่า นะครับด้านซ้าย อุปกรณ์ต่อพ่วงมือสองเราก็มีนะครับ นะครับอุปกรณ์ต่อพ่วงมือสอง อ่าด้านหลังก็จะเป็นโรตารี่เป็นผานยกล่องผานขุดมันมือสองนะครับ อ่าแล้วก็ผานพรวนนะครับผานหกยี่สิบสองใหม่เก่าเก็บครับตัวนี้ อ่าราคาเบาๆของใหม่นะครับ ใบไม่เคยใช้งานเลยนะครับ อ่า เก่าเก็บสีซีดนิดนึงแต่สวยเดิมๆใบเต็มโครงดี นะครับยังไม่เคยใช้งาน ราคาอยู่ที่สอง สองหมื่นสี่พันเก้าร้อยบาทครับ สองหมื่นสี่พันเก้าร้อยบาทนะครับผานพรวน ตัวถัดมาเป็นผานบุกเบิกครับ อ่าสองสองสี่ เอฟ ตราช้าง Heavy Plus นะครับตัวนี้เป็นผานบุกเบิกของรุ่น สี่สิบห้า สี่สิบเจ็ด แอล ห้าสิบ ครับตัวนี้โครงสวยมากเลยครับ อ่าใบดีนะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาทครับ สองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาท ต่อมาเป็นผานห้านะครับ ซี ซี ที Pro นะครับของเจริญชัยนะครับ อ่าโครงดีใบสวยครับ อ่า ตัวนี้ สองหมื่น นิดๆครับราคานะครับ อ่าเสร็จแล้วมาชมตัว สี่สิบห้า ดี ไอ ครับตัวนี้ คันถัดมาเป็นรถไถคูโบต้า แอล สี่ห้าศูนย์แปด ดี ไอ นะครับตัวนี้เป็นรถจดทะเบียนปีห้าสี่นะครับเล่มทะเบียนปีห้าสี่ สภาพสวยเดิมๆเลยนะครับ สีเดิมทั้งคันเครื่องเกียร์ดีไม่เคยแกะนะครับ คลัตช์ยังไม่เคยตัดท่อนเลยนะครับคันนี้ ดูน็อตคลัตช์เลยครับไม่เคยตัดท่อน นะครับสภาพสวยครับ ยางหน้าดียางหลังดอกสูงๆครับ ท้ายสีเดิมแห้งๆเลยนะครับ ตัวนี้เปิดราคาพร้อม ใบดันหน้ากับผานหลังนะครับ ผานตัวนี้จะแถมเป็นผานตัว ตัวนี้นะครับตัว ซี ซี ที Pro ตัวนี้จะได้เข้ากับใบดันนะครับ สี่สิบห้า ดี ไอ ปีห้าสี่ ราคาอยู่ที่ สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทครับตัวนี้ สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท นะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจก็โทรมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า สอง แปด สาม สอง เก้า หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ แปด เก้า สอง แปด สาม สอง เก้า หนึ่ง หนึ่ง คันถัดมาเป็นรถไถคูโบต้า แอล สามสี่ศูนย์แปด นะครับอ่าตัวนี้ก็สีเดิมทั้งคันครับ สภาพสวยเดิมๆนะครับยางหลังดอกโอเคดอกสูงดอกหน้าใช้ได้ครับ กระทะสวยๆเลยครับ ตัวนี้ได้อุปกรณ์สองชิ้นเช่นกันใบดันหน้ากับผานหลังนะครับเป็นผานพรวนนะครับ สวยอยู่ครับ กระทะ ไม่เคยลงน้ำเลยครับรถดูสีกระทะนะครับสวยมาก ท้ายเดิมๆครับ ท้ายสีเดิม หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทครับคันนี้ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ถัดมาเป็นรุ่นใหญ่หน่อยนะครับเป็นไคโอติเก้าสิบแรงม้านะครับอ่า พี เอ็กซ์ เก้าศูนย์สองศูนย์ ไคโอติเก้าสิบแรง อ่าตัวนี้ราคาอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทครับ สามแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทไปดันผานพรวนนะครับ ยางใหม่เลยครับยางคู่หน้าใหม่ นะครับ รถใหญ่ครับตัวนี้ นะครับ สีเดิมเครื่องเกียร์ดีครับแรงดีมากเลยตัวนี้นะครับไคโอติเก้าสิบแรง นะครับ ท้ายเดิมๆแห้งๆเลยครับ ไคโอติเก้าสิบแรง สามแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทครับ ต่อมาเป็นรุ่น เอ็ม เจ็ดศูนย์สี่ศูนย์ ครับคูโบต้าเจ็ดสิบแรง นะครับอันนี้รถจดทะเบียนปีห้าหนึ่งเล่มทะเบียนพร้อมนะครับ ไคโอติเป็นรถปีห้าแปดนะครับ เอ็ม เจ็ด เป็นรถปีห้าหนึ่งนะครับยางหน้าใหม่ๆครับดอกสูงๆยางหลังใช้ได้ครับเก็บงานเรียบร้อยทั้งคัน นะครับใบดันผานหลังครับ ราคา สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทครับคันนี้ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เอ็ม เจ็ดศูนย์สี่ศูนย์ นะครับเครื่องเกียร์ลิกดีครับ ต่อมาเป็นรุ่น แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด ครับ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด รถปีหกสิบครับ สองพัน ชั่วโมงเดิมทั้งคัน นะครับ ใบดันผานหลังครับใบดันตราช้างผานพวนตราช้างครับ สองสี่หก เอฟ โครงดีใบดีครับ อ่าท้ายเดิมๆระบบไฟอยู่ครบ ภาพสวยเดิมๆครับ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด นะครับ สี่แสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทครับคันนี้ สี่แสนเก้าหมื่นห้าพัน บาท นะครับ ต่อมาเป็นรถเกี่ยวข้าวคูโบต้านะครับรุ่น ดี ซี หกสิบ นะครับเป็นรถกระสอบนะครับราคาเบาๆ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทรถปีห้าสี่นะครับ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทปีห้าสี่นะครับ อ่า เอาไปลุยนาปรังได้ครับคันนี้ ฝาข้างอยู่ครบนะครับอ่า คูโบต้า ดี ซี หกสิบ ราคาเบาๆครับ ต่อมาเป็นเทรลเลอร์สิบล้อครับรถเกี่ยวใหญ่นะครับขึ้นแมคโครได้ร้อยยี่ได้ นะครับ อ่าเป็น เจ ซี เอ็ม นะครับวางหัวล็อกกี้นะครับเป็นหัวยางหน้าใหม่ครับยางหลังแปดเส้นดี เครื่องเกียร์ไฮดรอลิกดีคัสซีสวยครับ อ่านะครับตัวนี้ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทครับตัวนี้เล่มพร้อมนะครับ แล้วก็เป็นเทรลเลอร์พ่วงครับอ่าตัวนี้เป็นเพลากระเดื่อง นะครับดุม four wheel อ่ากว้างสองเมตรยี่สิบนะครับอ๋อกว้างยาวเป็นแบบสไลด์นะครับยกได้ไม่ต้องวางบันไดนะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ สามหมื่นเก้าพัน บาทครับ สามหมื่นเก้าพัน บาทเทรลเลอร์พ่วงนะครับ อ่าเผื่อลูกค้าท่านใดสนใจ อ่า ก็จะ นำชมรถในร้าน เค เอส แทรกเตอร์ ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านที่ติดตาม นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากเอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ